ตอนนี้มารับอังเปากับออมแอมค่ะ นี่ น้องเอิร์ธสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สองคนนี้เพิ่งกลับจากกรุงเทพค่ะ แล้วก็เลยมารับน้องค่ะ ต้องแวะเข้าไปรับรจนาด้วย เพราะว่ารจนาส่งของรจนาไม่ได้ถ่ายค่ะ ดูเด็กๆขนของอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้คือจำนวนของ
มารับที่หอค่ะ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้ว เอาน้องเอิร์ธล็อกเหรอลูก
คาเทียอันนี้มามีส่งมาให้
วางข้างหลังได้ไหมล่ะลูก
ไม่ได้
เต็มเหรอ
คาเทียเป็น
เปิดข้างหลังให้น้องใหม่หน่อยลูก เอามาฉีดยาวัคซีนไงหนูนอนอยู่ในนี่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 
นี่หนูเจอแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคานอมันบด
สวัสดีค่ะ
พี่เอิร์ธพี่เบลสวัสดีค่ะ
ยังไม่กินเลยเพิ่งซื้อมา
เจอแล้วเจอจนได้อันเท่าไหร่เนี่ย
อันละ30เท่าไหร่ไม่รู้ลืม
เด็กๆ ปิดปีใหม่ ปิดถึงวันไหนลูก
ปิดถึงวันที่2แต่ว่า3 ถึง 6ก็อาจจะลาได้เพราะว่าเปิดแค่ครู
อ่ะเปิดแค่ครู
ครูเขาน่าจะทำธุระอะไรสักอย่าง
แล้วก็ระวังตูดมันนะ มันฉีดเป็นฉีดยามา
หนูอ่ะ หนูไปถ่ายคลิปมาเมื่อวาน แล้วแบบว่าถ่ายได้ทั้งหมด เอามารวมทั้งหมดที่ถ่ายอ่ะ
ต้นคอด้วย
80 นาที
<laughs> ตัดแล้วเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้ตัดเหลือครึ่งชั่วโมงแล้ว
ลงยัง
แต่ยังไม่เสร็จ
อ่ะยังไม่เสร็จเหรอ
ใช่ก็เพราะว่าเครื่องมันค้างก็เลยตัดช้านิดนึง
อ๋อ เครื่องค้าง โอเค ออกเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
ร้องไหมอะค่ะเทีย
รจนาก็ต้องขอสวัสดีนะคะ วันนี้มารับออมแอมกับอังเปาค่ะ รอรถพี่เอิร์ธกับน้องเบลมาจากกรุงเทพค่ะ เพราะว่าน้องเอิร์ธก็ไปกรุงเทพพร้อมน้องเบลนะคะ แล้วก็รอรับกลับปีใหม่ด้วยเลย ปิดหลายวันเลยค่ะ ปีใหม่
เที่ยวห้าง
ห้างอะไร ต้นคอย
ห้างต้นคอย
แล้วในคลิปบอกว่าอะไร บอกว่าแม่จะมารับตอนเช้า
พี่เบลกับพี่เอิร์ธเพิ่งมาไง คือเรื่องของเรื่องพี่เบลกับพี่เอิร์ธอ่ะ ผิดแผนไงทีแรกว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน
แต่ว่าเขาต้องส่งงาน
ใช่ แล้วทีนี้เขาส่งงานเขาก็เลยมาวันนี้ ส่งงานอาจารย์ตอนเช้า แล้วก็มาวันนี้ออกมาตอนสายๆแล้วทีเนี้ยรถมันติด ปีใหม่คนขับเยอะค่ะ รถติดก็เลยได้มารับน้องซะตอนเย็นเลย ไม่ได้วางแผนกันไว้ไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านนะคะ
เราแบ่งไปว่าตายเลย
ทำอะไรกัน
ต่อต้นคริสต์มาสค่ะ
ลิสเบสเบลิลีลิว
หลบลิขสิทธิ์
ลบลิขสิทธิ์ค่ะ ความจริงร้องเพราะแล้วก็ร้องถูกกว่านี้ค่ะ
แต่หลบลิขสิทธิ์
ถึงบ้านกันแล้วค่ะ ถึงก็ค่ำเลย รถขามาเยอะมากค่ะ ย้อนแสงด้วย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อน ว้าว
ของตกแต่งมันน้อย
แค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ต้องใส่ไฟ
ได้เนาะอ๋อ ไฟ
นี่มีไฟอันนี้ด้วย
อ๋อ ของแม่ก็มีคือกันไฟกลมๆ แต่อันนี้ก็เพียงพอแล้วแหละ
บ่พอเด้
หลายแล้ว นี่ ปลักว่าพ่อเหรอ มันมีปลักคูอยู่
ตุ้ยน้อย
แมง
เอาไม่บ่
อะไรอ่ะ
เออ
พ่อแมงอะไรอ่ะ ตอนน้อยได้ไหม
ถามดู
คิดถึงกันไหมคะ
แม่งอะไรวะ
คิดถึงกันบ้างไหม
คิดถึงแต่ของ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคนเดียวค่ะ
มาครับกินเอ้ย ตุยนุ่ย
มานี่ลูก
มากินแมลงทอด
แม่รักลูกนะ
กินอีหยังกังเปาได้อีหยังมาฝากพ่อไปตลาด
แม่ยัง
ดูเขาหามาให้กินกับพ่อ
แมลงทอด
ตุ้ย
แมงทอด กินให้เบิ่งแน่ โปรตีนเปามักกินแมง
ตุ้ยนุ้ยมันไม่สนใจ
เสริมโปรตีนก่อน
กินกับอะไรเอ่ย กินน้ำลำไยด้วย อือหือ
หนูสามารถงอนหมา
น้ำลำไยเป็นฟอง
มันคือ
<laughs> น้ำเก๊กฮวย
สนใจแต่ของกินหน่อย
อันนี้คือแผนกตกแต่งค่ะ โอเค
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองทอด
ตัว
ขนของลงจากในรถเบิดยังล่ะลูก
หมดแล้วเหลือแต่ของหนู
บ่ทันได้หุงข้าวเลย ไปหุงข้าว
นี่
ไปหาข้าวให้ลูกๆกินไปลูกหิวข้าวแล้ว
ลูกๆทั้ง 9
เดี๋ยวป้าตามไป
เขา
ตัว
เดี๋ยวป้าตามไป
ไม่
มันจะกระหนาบใส่ด้วย
วันเนี้ยตอนเดินมาใช่ไหมไอ้ตุ้ยมันอยู่ในครัวนั่นแหละมันนั่งอย่างนี้แหละแล้วมันก็เอามือมาอย่างเงี้ย
มันหิว เดี๋ยวนี้มันรู้จักขอกินนะ มันไม่น่ารักหรอก เวลามันหิวมันเห่า
จริงๆอ่ะมันต้องใส่ชีสที่มันเป็นฝอยๆอ่ะ
ใช่ใช่มอสซาเรลล่าชีส
เฮ็ดหยังนี่
แต่มันไม่เจอในเซเว่น
อัน
บ่ฮู้
แบบเนี้ยไอ้นี่
ไหนเอาขึ้นมาเบิ่งว่ามันหลายปานใด
แบบแผ่นมันไม่ค่อยไอ้นี่ ที่จะหอมอยู่นะได้ไหม
เยอะมากเลยค่ะ
ใส่ชีสอ่ะ
ไอเม็ดดำๆเม็ดหญ้าเนี่ย เพราะว่าเราสีข้าวตามบ้านเนาะ
แต่ในนี้แหละแล้วหนูก็คนแล้วแต่ว่าหนูใส่น้ำไป
แล้วเม็ดข้าวมันก็หักเยอะด้วย
ใส่น้ำเพิ่มเหรอ
ถ้าสมมติว่าเราใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อแล้วมันแห้ง
กระด้ งแบบตะแกรงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องใส่
มันก็จะไปทั้งข้าวเม็ดเล็กทั้งอันนี้เลย เพราะข้าวเม็ดเล็กเยอะค่ะ มันหัก
ต้องรอ
เตรียมจะหุงข้าวจ้า อันนี้ทำอะไร
เป็น
ล้างผัก วันนี้รจนาซื้อปลาเผามาจากตลาดค่ะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่ากลับก็ค่ำแล้วค่ะ ก็เลยแวะตลาดค่ะกลับได้ปลาเผามากินค่ะ แล้วก็ไก่นะคะ เมื่อกี้ก็ให้ข้าวหมาเสร็จแล้วยังไม่ได้พาไปดูน้องหมาอัปเดตเลย
ของซีค่ะ
อมแอม ลูกหมาอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ใต้โต๊ะ
อยู่ใต้โต๊ะตรงนู้นค่ะ ยังไม่เอามาโชว์เลยได้อาทิตย์หนึ่งพอดีคลอดวันที่20เนาะ
ใช่
นี่ได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นิดๆยังไม่ลืนตาเลยค่ะ เดี๋ยวรจนาจะให้ออมแอมเอามาให้ดู ตอนนี้ออมแอมกำลัง เลือกดอกหญ้าช่วยพี่เอิร์ธอยู่ค่ะ พี่นายก็นอนเล่นอยู่บนบ้านเรือนไทยค่ะ ฟังเพลงก็เลยไปไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกินข้าวกันค่ะ หุงข้าวเสร็จก็จะไปนั่งเล่นข้างบนบ้านกัน
เย้
นี่ค่ะเอา เดี๋ยวเอาหนาให้ชัดๆดิ มันลูกใครวะคือเปล่าตัวลายมาว่าใครชัดเลย
ก็ตัวลายมันหลับอยู่
เหรอ
ไม่อยากปลุก
ไหนเอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้ ไงแล้วนี่ไงแล้วนี่ โตแล้วแต่หนูยังไม่ลืมตาเลย อ่ะ ลูกใครวะนี่ แม่มาแล้วแม่มาแล้ว น่ะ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  ตัวหน่อยหน่อยตัวหน่อยหน่อยนี่ตุ้ยมาดูลูกนี่เขาจับลูกมาแล้วนี่เอาลูกไปต้มยำหมูหันนี่ ตัวไหนนี่ โดนแกล้งโดนแกล้งเอาไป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 หาแม่ไปไปเขาบอลนอนไปนี่นี่ นี่นี่เอาลูกหนูมาทำไม นี่ยังไม่ลืนตาเลยค่ะยังเด็กอยู่เลย
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
อีกอาทิตย์หนึ่งก็คงจะลืนตาได้แหละ
ก็มันชาร์จได้ด้วย
วันนี้มีปลาเผา
หาน้ำมันให้ลูกน้องอีก
อยากเสียบ
น้ำมันรถดำ
อยากเสียบอันเนี้ยมันจะได้ดู
ต้องรับผิดชอบรถดำรถ
วันนี้มีปลาเผาแล้วก็
หาเงินหมุน
แกงบักหอยค่ะ
เงินหมุนอะไรนะ
เก่งแบบ
แกงบักหอยจูบ
หอยจูบหอยคิด
Merry
เอา
เดือนหนึ่งกับประมาณจัก
Christmas
มืดเด้ ลองเสียบกัน
เมียวเมียว
โอ้ยบ่ได้ไปกดแห้งบังคับมันแห้งปานนั้นดอกมันบ่ค่อยแตกดอกครับ
โอ้ย
ใส่ไฟมันขึ้นอย่างอ๋อม <laughs> บังกล่อง แย่งซีนต้นคริสต์มาส
มันก็ธรรมดา
เมียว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 นี่ต้นคิดว่าเมียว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 
แมวมองไม่เห็นแมวเลยเอาช็อตช็อตช็อต
เมียว
คนบ่ดีเขาก็ไล่ออกตัว
เอาไปดีกว่า
ช็อตช็อตช็อต เป็นจังใด เป็นจังใด
จะเดินมา
ออกมายังไว้
มีหลายอยู่
นี่สวยมาก
อยู่บ้าน แต่ติดงานไว้หลาย
หนู
เฮ้ย
อยู่พวก
แต่ว่ามันใช้เวลาในการแบบ reload ไฟนานมาก
สวย กระพริบ <laughs> นึกว่าไฟหายไปนานแล้ว
แม่นอยู่
โอเค
แต่ตอนมันติดมันสวยอยู่นะ
สวยสวยสวย
คนรับผิดชอบหลาย
สวยอยู่ ไฟอ่ะสวยอ๋อม
หมายถึงต้นคริสต์มาส
<laughs> อ๋อมออกมา
ต้นคริสต์มาส น่ากลัว
ดีมากสนุกมาก
แล้วเรื่องสุดท้ายอะดูยัง ที่มันเป็นนกกระสา
อืม
เด็กชายกับนกกระสา
อืม เรากินแต่อันนี้นะนี่
เด็กชายกับเนื้อเรื่องมันคือยังไง
เอา
ที่เหลือให้หมา
ไม่ได้ไปดู
ให้หมา
มันมาใหม่
พ่อจะ ให้หมา
น่าจะยังไม่ได้ดูถ้ามาใหม่เพราะว่า
อ้าวมาค่ะ
มันสนุกมากเป็นเรื่องสุดท้ายได้รับรางวัลด้วย
เตรียมกินข้าวเย็นกันค่ะ
อ๋อพี่ตา พี่ตามเก็บแต่แบบว่าเรื่องเก่า
มาค่ะเย่ วู้
เย่อะไรออมแอมโอ้ย
คืออะไร
อันนี้แซ่บเลย
เมาบรรยากาศ
อ่ะ
มีความสุข
มันก็สุกหมดแหละอันนี้อาจารย์ใหญ่มาเอานี่ใส่นี่
happy happy happy
โอ้ดูตุ้ยนะ ไอ้ตุ้ยมันกระดิกหางอยู่ทั้งเพื่อน
สงสารตุ้ย
ๆร้องเรียกอีกแล้ว
ตุ้ยรอก่อนตุ้ยได้กินข้าวแล้วใช่แม่ให้กินข้าวแล้วนะ
หนูกินเยอะแล้วลูก ไปดูแลลูกบ้าง
แม่ลูกอ่อนกินข้าวไม่รู้จักอิ่ม ทำไมอ่ะ
รอบดึกค่ะ
หนู
มาค่ะส้มตำรอบดึกค่ะนี่พ่อลูกเขาไปตำส้มตำกันแล้วก็ เมื่อกี้ก็น้องเอิร์ธร้องคาราโอเกะค่ะ
หนาว
เอิร์ธร้องคาราโอเกะ
ไม่วางไหม <laughs> แล้วอังเปากับพ่อก็ไปตำบักฮุงมากิน
หนูว่ามันจืดไปหนูตำเผ็ดแล้วก็จืดอ่ะ
เหรอเราไม่ใส่น้ำตาลกับมะนาวตัด
กินเลยหนูไม่อยากเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนน้ำมัน
มันจะได้แซ่บ
หนูใส่แล้ว
เย็น ได้แล้ว
เหรอ
มันเย็นดากบอ
น้ำมันเย็น เส้นมันเยอะ
ลมพัดหนาวมากเลยค่ะอากาศเมื่อวานนี้รจนาดูที่บุรีรัมย์นะคะมีแต่ 14-16 องศาเลยค่ะวันนี้ไม่ค่อยหนาวแต่ว่าลมแรงค่ะลมแรงมากเลย
พอไปเกิดร้าย
ดูลมพัดต้นบักหุงค่ะนู้นปิวแหว่นๆเลยค่ะ
ใช่ ดูลมพัดจนบอกหูค่ะนู่นฟิวแหวนๆเลยค่ะ
นี่เหมือนกันเนี่ย นี่ค่ะใบกิ่งมะพร้าวปิว ลมแรงมากเลยค่ะ โอ้ แล้วพรุ่งนี้เรามีภารกิจค่ะเดี๋ยวรจนาจะพาไปชม
วัด
วัด ภูม่านฟ้าค่ะที่
อยู่นางรอง
ใช่ค่ะเป็นวัดใหม่ที่
นางรองมัน
เขาสร้างมานานมากยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะแล้วก็สวยด้วยมันจะออกแนวขอมผสมอินเดียค่ะเขาบอกว่าคนที่ไปดูอ่ะเขาบอกว่าคนพื้นที่อ่ะยังไม่ค่อยได้ไปเลยแต่ว่า
หนูได้ยินนะ
ทางกรุงเทพมากันเยอะมากเลยค่ะคนกรุงเทพเขามาดูมาเที่ยวชมวัดภูม่านฟ้าเยอะเราอยู่นี่อยู่ใกล้ๆยังไม่ได้เคยไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้รจนาจะพาไปดูวัดภูม่านฟ้านะคะที่ตอนนี้กำลังเป็น ที่ <laughs> ยังเป็นดังค่ะเป็นวัดที่ดังค่อนข้างดัง แล้วก็มีคน request ให้รจนาพาไปเที่ยววัดภูม่านฟ้ารจนาก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปสักทีพรุ่งนี้ก็ตั้งใจว่าจะพาไปเที่ยวกันนะคะ
หน้าในวันพรุ่งนี้ครับ
เหมือนดูหนังกลางแปลงกันเลย คือที่แรกก็อยู่ข้างนอกกันค่ะ ทีนี้ก็เลยย้าย <laughs> สำมะโนครัวย้าย
ดึกแล้ว
<laughs> ย้ายเข้ามาข้างในค่ะ เพราะว่าข้างนอกลมค่ะ หนาว แล้วก็พากันดูหนังกันค่ะ ดึกมากแล้วด้วย เดี๋ยวยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะคะ รจนาจะเข้าไปนอนแล้วค่ะ ดูหนังต่อไม่ไหว คนที่ดูต่อก็ดูไปค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ วันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> รจนาก็ขอสวัสดีด้วยนะคะ นอนละค่ะ หนีมานอนก่อนใครเขาค่ะ